ดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลกอริทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าเคยกินไหม
กินยังได้พออายุพอได้พอสิบแปดปี
เออ ถ้าไหลกินเอาจะปากแห้ง เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังดื่มแล้วทำให้กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าเหตุเบียดเหตุงานกระสิริคึกคักนะครับเพราะตอนนี้เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยมองไปที่หนุ่มหล่อยกมือสาวสวยยกมืออายุ
สิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
เดินต่อแถวกันไปได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีคนละ
หนึ่งขวดค่ะ
แต่สำคัญกินแล้วเอาขวดใส่ถังขยะให้น้ำแน่
แ
ขึ้นฟ้าให้พร้อมนะครับอยากอร่อยต้องทำยังไง
แกะกินค่ะ
ว่าไปโลดลาบาไปเลย
นี่ ว่าคิดว่าฟันลูกอาจจะเป็นตลกได้อีหลี
โอเค
แม่อายก่อนก็นี่โว้ยพอจะผู้ใด
ฮะ เว้ยเว้ย
แล่บ่
เราต้องใส่แก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งเติมโซดาจะได้ทั้งความซ่าและความหวานของเครื่องดื่มโสมโอที
บ่มาเบิ่งสิไปเบิ่งผู้ใดบัดนี้ จากผู้อื่นมาบ่มาเบิ่ง
มันก็เป็นความเล่าหรือว่า
เบิ่งคนผู้เดียวเนี่ยแหละ
อยากแซ่บต้องแกกิน พี่น้องแกกินเรื่อยๆนะครับเครื่องดื่มโสมโอทีส่วนสบู่สมุนไพร
อ่า
อิงออนนะครับวันนี้ห้าสิบจุดห้าสิบท่านเอาใครก่อนลูกใครก่อน
จ้า
อาโซเฟียมา
อ่ามันมันปังปังเฮงรวยๆ
ห้อยก่อนอาจารย์มา
อ่า นี่
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวนะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามา ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านมาจากบ้านน่านวลเลยเนาะ ฮะ
นานวลครับนานวล
บ้านน่านวล เออ ผ่านไปผ่านมาปีนี้ว่าเศร้าเดียวเดี๋ยวพี่น้องเขานะครับบางกรเปิดฤดูกาลช่วงฝนหึ่มกันมันยุทธเทศบาลเนาะ เทศบาลตำบลจานแสนชัยอบอุ่นครับว่ายามพี่น้องโดยเฉพาะปิ้งไก่ไก่ย่าง ห้วยทับทันขึ้นซื้อ
ได้แล้วได้แล้วเมื่อเมื่อ
เออแนวแซ่บอีหลีมันปิ้งหมู
ได้แล้วเมื่อเด้อ
เอามืออนออกไปเขาจะไปกินที่ปากครับไก่ย่างห้วยทับทัน
ไม่ใช่บีบ่นี่
อาตองและตามรองโบราณภูรี นางมาวี วี น้องรอพี่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยมองดูหน้ากำดนสว ให้อายอวยหัวใจขึ้นมา เสียงเต้า ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา ฟังเพื่อ วาจา
อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ท่านประธานก็จะมาเปิดงานแต่ถ้าท่านมาไม่ทันสามทุ่มเขากับสิเลนปกติของเฮานะครับหลังจากนั้นก็จะสิตัดในท่านประธานอ้าวเพลงอะไรลูกมา มาพี่น้องฟังเขามานะครับตอนนี้ใกล้แล้วนะครับเหลืออีกเวลาประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้น ผลงานการแสดงก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นพี่น้องเฮาฟังเขามาเด้อตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่กับพี่กับน้องอยู่หน้าเวทีอยู่นะครับมามาเข้ามา
เสียงขึ้นไปได้เด้อจ้าเด้อ
นี่เป็นมือแรกของดนตรีนะครับและเป็นวันแรกที่อุ๋งอิ๋งจะร้องบนเวทีด้วย เอาดีๆเต้าหันใจลึกๆละหันใจลึกๆ
หักหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวไอ้ฮักเขาผู้สาวก็จะต้องทำใจย้อนว่าฮักอยากอีหยังกับบ้าแค่ไหนแต่ว่าชาติสุดท้ายไอ้มีคนใหม่เจ็บเดเจ็บเดมาหาเที่ยวขอเพียวเพียวเหงาจักดอกเพื่อสิลืมคนรอของเขาได้ สองแปดห้าคาริโอแต่ก็ชื่อตองงานนี้หัวใจยังส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหลาอยากย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกก็คือไอเอาไปก็เป็นไรตังปิดฉากความรักพังพังด้วยน้ำเมา พอว่าจ้าไม่ล่ะจ้าเพื่อถึงไงวันนี้ เจเจมาหาเที่ยวขอเพียวเพียวเหงาจักดอกเดี๋ยวสิลืมคนรอของเขาได้ สองแปดห้าคาริโอแต่ก็ชื่อตองงานนี้หัวใจยังส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหลาอยากย้อนผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้รักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกก็คือไอเอาไปก็เป็นลายตังปิดฉากความรักพังพังด้วยน้ำเมา เขาก็ไม่พอแต่กระดาษมันไม่แพงจะไปแค่ยังน้องลาอย่าปล่อยให้พิจารณามาทำลายชีวิตของเราปล่อยคนที่เขาทิ้งว่างไปตามทางของเขาหลายคนที่ยังรักเจ้ายังมีอยู่ เจเจมาหาเที่ยวขอเพียวเพียวเหงาจักดอกเดี๋ยวสิลืมคนรอของเขาได้ สองแปดห้าคาริโอแต่มาชื่นตองงานนี้หัวใจ ยังส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหลาก็ย้อนผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกก็คือไอเอาไปก็เป็นลายตังปิดฉากความรักพังพังด้วยน้ำเมา ปิดฉากความรักพังพังด้วยน้ำเมา ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
ต่อไป
หนึ่งพันหนึ่งเพลง
เอาเอานิดเดียวก็ได้แล้วพอเนาะเพลงนี้
วันนี้มีเพลงอะไรมาฝาก
อัน ลองเสิร์ฟเสิร์ฟว่อนพอพระล้านไส้มันค่ะ
เออลำเพื่อน ปาดคือสิปราบเซียนแท้
บอนหนูเพิ่งหัดมา
สิเอาลองฟังเบิ้ง สมสดนตรีเบิ้งอาจารย์ศูนย์มา
โอ้ย โอ้ยละวาสนา อีน้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ ผู้ใด โอ้ยแน่นอน โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา ละมือหนึ่งนั่งยืนให้อย่าลืมบึงพลานชัยบ่น้ำอ้อมก่อแก่ง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำพึงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเข้าให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้าพ่อ และอยู่ฝ่าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงนกฮูกเอิญเชิญให้อาย แม่นเต้าคืน เอาสำนีสักก่อน เสียงบ่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ
ถือว่ากล้ามากที่กล้าเล่น <laughs> เอาได้แก่อีกน้อยหนึ่งเนาะนะครับเออนี่แหละขันบ่หลองกับบ่ลู ไม่เป็นไรตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ทางคณะกรรมการขึ้นมายังมือรุ่นเฮ็ดให้ดีเนาะนะครับเอออ่ะ ช่วงนี้